เหลือแต่ผลข้างเคียงจากสารฮิสตามีนแทนสารกัมมันตภาพรังสี สารฮิสตามีนเป็นปฏิกิริยาทางเคมีของร่างกายที่ตอบสนองต่ออาการแพ้และปล่อยสารนี้ออกมาเพื่อทำให้มีน้ำเข้าไปในเส้นเลือดและพัดพาผู้รุกรานออกไปเหมือนกับหน่วยเก้าหนึ่งหนึ่งของระบบภูมิคุ้มกันไงครับ
เส้นเลือดดำเปิดออกเซลล์และเลือดก็เข้ามาต่อสู้กับผู้รุกรานซึ่งอาจจะเป็นแค่เกสรที่ไม่มีพิษได้มากขึ้น
แล้วเราก็รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป
มันทำให้ฉันเป็นหอบหืดแล้วก็รู้สึก
มันคันมากๆเลยครับ
บางครั้งผมก็เจ็บจี๊ดๆบางทีก็คันคอมากแล้วผมก็จามทำจมูกฟุดฟัดฟุดฟัด
คุณไม่รู้ว่าอะไรทำให้เกิดปฏิกิริยานั้นฝุ่นหมาข้างบ้านหรือเพื่อนบ้านต้องทดสอบครับ
คุณต้องทำ skin test นะคะโอเค
เราหยดสารก่อภูมิแพ้ลงไปบนผิวหนังฉีดเข้าไปเล็กน้อย แล้วดูว่ามีอาการแพ้หรือไม่ ทำให้รู้ว่ามีสารต้านภูมิคุ้มกันต้านกับสารก่อภูมิแพ้หรือไม่
ด้วยการหยดสารเคมีลงไปเล็กน้อยก็จะรู้ว่าคุณแพ้สารอะไร
โอเคค่ะฉันจะวางน้ำแข็งบนแขนของคุณนะคะ
มีการทดสอบด้วยความเย็นสำหรับคนที่ไม่แน่ใจว่าแพ้ความเย็นหรือไม่
เวลาที่ผมออกไปข้างนอกถ้าอากาศเย็นหรือว่าลงน้ำเนี่ยผมก็จะมีผื่นขึ้นครับ
ผิวหนังเริ่มมีอาการ นั่นแสดงว่าปฏิกิริยาต่อความเย็นเป็นบวกนะคะที่คุณคิดก็ถูกแล้วนะคะคุณแพ้ความเย็นนะคะ
อ๋อใช่ครับ
รู้ไหมครับเราทุกคนแพ้ความเย็นกันนิดๆอยู่แล้วแต่บางคนก็เป็นเอามาก
คุณอาจจะลองทานยาแก้แพ้ก่อนที่จะตรวจนะคะและดูว่ามันพอจะแก้ได้ไหมสำหรับอาการนี้
หรือย้ายไปอยู่ฮาวายซะเลย สารก่อภูมิแพ้อื่นๆอาจปนมากับอาหารบางอย่างอาจทำให้ถึงตายได้ภายในชั่วโมงเดียว เมื่อจะทดสอบการแพ้อาหารหมอต้องไม่โน้มน้าวคนไข้จึงจะทำให้ได้ผลออกมาดีเพื่อให้แน่ใจว่าไม่เป็นเช่นนั้นทั้งคนไข้และหมอจะไม่รู้ว่ามีอาหารอะไรบ้าง เรียกว่าการทดสอบแบบ double blind ลุงครับ
ว่าไง
แน่ใจเหรอครับว่าเขาทดสอบกันอย่างนี้นะครับลุง
โอ้แน่นอนถ้าอยากให้อะไรมันถูกต้องก็ต้องทำเองได้ยินเสียงลุงไหมเนี่ยได้ยินไหม
ครับครับ
หันหัวมาทางลุงนี่อืม
อ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
งำ
อ่ะอืมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวยังมีอีกนะยังมีอ่าอ้าปากอ่าดีดี
โอ้โห
โอเคเอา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 อ้าปากอีกอ้าปากอีกทีอ้าอ้ามเข้าปากไหมเออเข้าแล้วนะ
ครับ เข้าบ้างครับแต่ส่วนใหญ่จะจมูกนะ เราทำได้แล้วลุง
อืมใช่
คุณหมอก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่อาหารบางชนิดก็เป็นอันตรายทำให้ควบคุมปฏิกิริยาจากสารฮิสตามีนไม่ได้
ตาผมเริ่มบวมหลังจากกินพิซซ่าที่มีถั่วเข้าไปนะครับแล้วภายในไม่กี่นาทีหลังจากนั้นผมก็เริ่มหอบแล้วก็หายใจลำบากมากเลย
สารก่อภูมิแพ้ก็คือถั่ว ทุกอย่างบวม แล้วคุณก็จะมีหัวโตๆ
มันทำให้น้ำซึมผ่านเส้นเลือดได้มากขึ้น น้ำจะซึมจากในเส้นเลือดออกมาอย่างเนื้อเยื่อค่ะ
ตายเพราะถั่วคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เรียกว่าช็อกจากโรคภูมิแพ้รุนแรง ถ้าทางเดินหายใจของคุณบวมอย่างหน้าของชายคนนี้ คุณจะหายใจไม่ได้และตาย ซึ่งเกิดขึ้นได้ภายในไม่กี่นาที จะต้องแก้ไขอย่างรวดเร็วมาก คุณหมอแนะนำให้แทงตัวเองด้วยสิ่งเหล่านี้
ให้เอาฝานี้ออกนะคะ แล้วก็แทงเข้าไปที่ต้นขาของคุณทันทีเลย
โอ้ย นี่เรียกว่าปากกาฉีดยาด้วยตนเอง
สารอะดรีนาลีนจะแก้ไขผลของสารฮิสตามีนได้อย่างรวดเร็ว ของเหลวที่ซึมออกมาจะถูกผลักกลับเข้าไปในเส้นเลือดค่ะ
คุณไม่ได้ถูกรักษา แต่ก็หวังว่าจะทำให้ตัวเองมีเวลามากพอที่จะไปโรงพยาบาล คุณหมอได้เห็นอาการแพ้มากมายในช่วงหลายสิบปีหลังนี้ ทฤษฎีหนึ่งที่สังคมของเราเป็นอยู่ก็คือ สะอาดเกินไป สารต้านภูมิแพ้ ไอ จี อี จึงลดจำนวนลง เพราะไม่มีที่ไป ไม่มีอะไรจะทำ
ไอ จี อี เป็นสารภูมิต้านทานสำคัญ ทำหน้าที่จับปรสิต และก็ทำให้ระบบภูมิคุ้มกันควบคุมและทำลายปรสิตนั่นเองครับ บางทีทฤษฎีที่ว่าเราไม่ได้อยู่ในสังคมที่ติดเชื้อปรสิตอีกแล้ว แต่ว่าเราก็ยังมีกลุ่มคนที่มียีนต้านปรสิตได้ดีเยี่ยมอยู่ คนที่เป็นภูมิแพ้อาจจะเป็นคนที่มีสุขภาพที่ดีที่สุดในโลกที่สามก็ได้ เพราะสร้าง ไอ จี อี ได้มากมายทำให้เชื้อไม่มีโอกาสจู่โจมได้ แต่ว่าตอนนี้ ไอ จี อี ของพวกเขากำลังหาอย่างอื่นทำ
หมอบางคนเชื่อว่าการใช้น้ำยาฆ่าเชื้อมากๆไม่ดี เมื่อไม่มีเชื้อโรคมาจู่โจม ภูมิคุ้มกันก็เริ่มมองหาอย่างอื่นเพื่อทำลาย เป็นไปได้ไหมที่เราจะตายเพราะทำความสะอาดตัวเอง ต่อไปเราจะดูว่าระบบภูมิคุ้มกันสามารถเรียนรู้กลลวงใหม่ได้อย่างไร และในที่สุดผมต้องฉีดวัคซีนกันไข้หวัดหรือเปล่า ผมไม่ได้แพ้อาหาร แต่การเรียนรู้ว่าเซลล์เม็ดเลือดขาวและสารภูมิต้านทานทำงานอย่างไรทำให้ผมคิดถึงความสำคัญของความสกปรกขึ้นมาเลย ทุกคนเกิดมาพร้อมกับระบบภูมิคุ้มกัน แต่เหมือนกับเบียร์ในตู้แช่ที่ไม่เคยมีสำรองไว้
ทารกเกิดมาพร้อมกับระบบภูมิคุ้มกัน พวกเขาไม่เคยเจออะไรมากนัก สิ่งที่ติดตัวมาก็คือภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติ ได้สารภูมิคุ้มกันจากแม่ และเซลล์ของพวกเขาก็ได้จดจำสิ่งต่างๆ โดยขึ้นอยู่กับพัฒนาการมากมาย
เซลล์ T และ B ของคุณต้องสัมผัสกับเชื้อ เพื่อจะได้เรียนรู้และรู้ว่าจะจัดการอย่างไร เหมือนกับไปโรงเรียนนะครับ แต่เป็นในระดับเซลล์ ดังนั้นตอนเป็นเด็กเวลาที่กินของสกปรกเข้าไป แม่ก็จะบอกว่าอย่าทำแต่ว่ามันช่วยคุณตอนเป็นผู้ใหญ่นะ
ครั้งแรกที่เราติดเชื้อเราก็จะไม่สบายได้อย่างรวดเร็วมาก เพราะครั้งที่สองเชื้อก็จะลดลงเพราะว่าระบบภูมิคุ้มกันจำเชื้อได้ แล้วก็ทำลายมันได้อย่างรวดเร็วเช่นกัน
บางทีผมคงจะต้องฉีดวัคซีนเพราะว่าผมโตขึ้นมาในสภาพแวดล้อมที่สะอาดนะครับและไม่ค่อยทำให้ตัวเองสกปรกเท่าไหร่อ่ะ
อืมพอพูดถึงความสกปรกแล้วเนี่ยทำให้ลุงนึกถึงตอนที่อยู่กองทัพเรือนะ
อ๋ออ๋อ
สิ่งปฏิกูลเหงื่อเชื้อ ถูกรวมเอาไว้ในที่เล็กๆรวมกัน
ลุงเคยเป็นทหารเรือเหรอครับ
กองทัพ ฉันกำลังพูดถึงสะดือฉันต่างหาก มันน่าทึ่งมากที่ไอ้ของพวกนั้นมารวมกันอยู่ในที่เล็กๆเพียงแห่งเดียว
อ๋อ สะดือก็เป็นที่หนึ่ง แต่อีกที่หนึ่งที่คุณไม่เคยอยากให้โดนทำลายก็คือสมองนั่นเองจริงๆระบบภูมิคุ้มกันมีหน่วยกรองผู้ต้องสงสัยในเลือด